เทรูมพอดแคสต์ทักทายกันคลิปนี้ครับ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด ครับ กับบรรยากาศหุ้นไทยครับ สดใส ดีเหลือเกินครับ ต่อเนื่องกันมานะฮะ ในสัปดาห์ก่อนหน้าที่เราห่างหายกันไปวันนี้เรากลับมาคุยกันนะครับเล่าบรรยากาศหุ้นไทย เช่นเคยครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ หุ้นที่นำทัพขึ้นมาวันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เลยตลาดนะฮะ โอ้โห บวกดีจริงๆ อ่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดลต้าครับนำทัพขึ้นมาเกือบ สามพัน ล้านในช่วงเช้านี้นะครับ คนที่ตามตลาดจะเห็นแล้วแหละว่าข้อมูลแบบนี้นะฮะ เอล ที ตามขึ้นมากับหุ้นใหญ่ๆสวยๆตามขึ้นมาเยอะนะครับ ภาพรวมในเชิงของกราฟเทคนิคนะครับ หุ้นไทยเนี่ยหย่อนลงไปแถวๆที่เรา มีปัญหากันภายในบ้างเป็นปัญหาเรื่องการเมืองนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่เป็น เชื้อเชิญให้น่าสนใจมาก มันก็หย่อนหย่อนลงไปเนาะแถวๆพันพันร้อยหรือต่ำพันร้อยด้วยซ้ำนะ ดูจะแย่นะ แต่ท้ายที่สุดมี bottom สองลูกเสร็จยกตัวกลับขึ้นมาเวลานี้วันนี้ยืนอยู่ที่พันร้อยแปดสิบอ่ะ อีกนิดเดียวก็จะเจอจุดที่มันทิ้งเราไว้รอบที่แล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถูกไหม นะฮะ ทีนี้ตัวไหนได้ประโยชน์นะก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของรายตัวนะครับ นี้เราดูภาพรวมก็คือดูเป็นบรรยากาศไป แต่รายตัวที่ท่านสนใจหรือเราสนใจอยู่นะ เราจะเห็นชัดเจนว่า มันมี action ต่อ ภาพรวม ยังไงนะครับ มันก็จะไปดูเป็นรายตัวไปนะครับ คลิปนี้ครับกลับมาพบกันก็อยากจะเอาหุ้นตัวหนึ่งมาสะกิดและเล่า นะครับ ให้ทุกคนได้ได้ ได้เป็นประกายหรือว่าเป็นไอเดียต่อยอดไปนะครับ เผื่อกันหลงลืมแล้วกันนะฮะ ในในในวันนี้ตลาดบรรยากาศมันก็โอเคอะดูดีขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ อ่าอย่าลืมปตท.นะครับ ปตท.เป็นตัวหนึ่งที่ช้าเหลือเกินเนาะในช่วงที่ผ่านมานะครับ อ่าก็อยากจะเล่าอย่างนี้ว่าปตท.เองก็เป็นหุ้นที่ ผมว่ามันก็เป็นเป็นหุ้นที่ยังยังมีเสน่ห์ใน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 เม็ดเงินขนาดใหญ่อยู่นะกรณีที่กลับเข้ามานะผมเชื่ออย่างนี้นะ ปตท.เองเนี่ย ยาวนานมาแล้วที่มันลงมาเนาะ ลงมาเนี่ยถ้าเรานับคนที่ตามปตท.อยู่หรือคนที่ถืออยู่หรือคนที่อยากได้ปตท.ทีนี้สถานการณ์อย่างเงี้ยเราแยกอย่างนี้ผมผมให้ไอเดียอย่างนี้ว่าปตท.เนี่ยในระยะที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นหุ้นที่เป็นขาลง นะขาลงเนี่ยดูจาก time frame ที่ระยะ ไกลๆหน่อยก็ได้ดูดูเป็นเป็นเป็น weekly monthly ก็จะเห็นแหละว่าตั้งแต่จุดสูงที่เคยทิ้งไว้แถวหกสิบบาทห้าสิบห้า หกสิบโซนนู้นแหละ มันก็มันก็ลงมาเรื่อยๆถูกไหมลงมาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตัวเลขก็อยู่ประมาณประมาณปีหกสิบมั้งหกสิบ หกสิบเอ็ดวันนี้เรายืนอยู่นี่หกสิบแปด หกเจ็ดปีนะที่ปตท.เป็นขาลงจ๋ามา มาถึงบริเวณนี้แหละนะครับสามสิบเอ็ดเอาเอาสามสิบบวกลบแล้วกันวันนี้สามสิบเอ็ดก็ขึ้นตามตลาด โซนนี้แล้วกันเรามองเป็นโซนถ้าเป็น long term ผมมองในในมิติของคนที่เป็นนักลงทุนนะครับ อ่าโอเคแหละเราเราอาจจะมีข้อมูลที่เป็นเชิงลบระยะสั้นหรือคาดคาดคาดหมายว่าถ้าเกิดเป็นขาลงอยู่นะมันก็อาจจะลงไปได้อีกไหมเป็นความคาดหวังได้ทั้งนั้นแหละนะใครก็คาดหวังได้ว่ามันจะลงไปเท่านั้นเท่านี้ก็เหมือนที่ท่านคาดหวังว่าตลาดจะลงไปเท่านั้นเท่านี้แต่ท้ายที่สุดวันนี้มันก็กลับขึ้นมาแถวๆพันสองละนะครับเพียงแค่ แป๊บเดียวเองนะฮะทุกอย่างมันจินตนาการได้แต่ความเป็นจริงก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมให้ไอเดียอย่างนี้ว่าถ้าปตท.บริเวณนี้นะขอเอาตัวเลขสามสิบมายืนไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะเป็นหุ้นก็เป็นขาลงอยู่การคลอเคลียร์อยู่บริเวณค่าเฉลี่ยระยะแถวแถว ห้าสิบหกสิบ วันของตัวเองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดยังไม่ใช่ขาขึ้นจ๋าแล้วกันอย่างนี้ระยะสั้นๆเองก็ดูดูยังไม่ได้ใช่ขาขึ้นแล้วกันนะครับแต่ครับ โซนนี้สามสิบ กับ Price per book ที่ต่ำกว่าหนึ่งอยู่สัก สองสาม ปีมาเนี่ยผมว่าปตท.ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ เอ่อไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าบ่อย ทีนี้ ถ้าเราสนใจจริงๆก็เลยเราเป็น เอฟ ซี ของปตท.จริงๆสนใจแล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นอดทนรอได้ใน long term นะครับท่านลองนำราคาตัวนี้ไปวางแผนดู นะครับไปวางแผนแบบ long term นะครับ ปกติแล้วถ้าหุ้นถ้าอยู่ในโซนแบบนี้ ผมจะเรียกว่ามันจะมีผมจะใช้โซนที่เป็นโซนโหลดหุ้นเพื่อ long term วิธีการผมก็จะหาหุ้นมาถ้าเจอเคสแบบนี้ผมจะใช้วิธีการ ลักษณะคือเฝ้ารอคอยโหลดหุ้น โหลดหุ้นของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันของผมอาจจะแบบนึงอาจจะใช้ไม้กี่ไม้ก็ว่านไปซึ่งท่านก็จะต้องไปวางวางหมากวางเกมของท่านเพื่อรอคอยเคสที่ว่าสามสิบถ้าท่านเริ่มวางแผนกับปตท.บริเวณสามสิบผมเชื่อนะครับว่าถ้ามันมีปัญหาจากจุดนี้ลงไป นะครับในแผนการของท่านน่ะที่ท่านวางไว้ผมเชื่อว่าท่านเอาอยู่ เอาอยู่แปลว่าท่านจะอยู่ท่านจะได้ต้นทุนปตท.ที่ ที่ไม่เสียเปรียบ นะ ไม่เสียเปรียบในระยะยาวนะครับกรณีที่เกิดเราวางแผนและทำงานเสร็จแล้วแล้วต้นทุนเราอยู่ต่ำกว่าสามสิบลงไปนะครับกรณีมันมีปัญหาลงไปนะแล้วท่านก็ว่ากันไปตามแผนถ้าเรา ทำต้นทุนได้ต่ำกว่าสามสิบ average โดยเฉลี่ย ผมเชื่อว่า long term ของท่านน่ะ มันน่าสนใจนะในในมุมผมผมคิดว่าน่าสนใจผมอยากจะจริงจะเอาตัวปตท.เนี่ย มามามาเล่าแล้วก็สะกิดให้ฟังว่าเฮ้ยลองไปทำงานดูนะลองไปดูนะครับเพราะเวลา ทุกอย่างมันดีอ่ะ บางอย่างมันก็ไม่ทันจริงๆนะครับ อ่าบางอย่างมันก็ไม่ทันนะฮะซึ่งเหมือนตลาดรอบเนี้ยที่มันฟื้นขึ้นมาบางตัวเนี้ยขึ้นขึ้นด้วยอะไรบางทีเหตุผลมันยังไม่ตามมาด้วยซ้ำเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหุ้นมันขึ้นเพราะอะไรแต่มันขึ้นไปแล้ว นั้นสิ่งที่เราทำได้คือว่าอะไรที่มันมันเราคว้าได้ทันหรือมันเข้ากับจริตหรือเข้ากับแผนการของเราก็ลองเอาไปทำกันบ้านดูมันนั้นเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาเล่านะครับมันเราก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งด้วยภารกิจที่ผมมีนะไม่ค่อย สะดวกในช่วงวีคสองวีคที่ผ่านมานะวีคนี้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันนะครับผ่านเรื่องเล่าจากห้องเทรดครับนะก็เอาหุ้นปตท.มาเล่าเบาๆนะครับลองไปดูเพิ่มเติมเอานะครับถ้าไม่ใช่ก็ผ่านถ้าท่าน ต้องการอะไรที่รวดเร็วกว่าก็ไปดูหุ้นที่มัน sensitive ต่อภาพรวมในระยะสั้นๆตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปไปดูหุ้นที่มัน active หน่อยก็ได้หรือจะใช้จังหวะนี้ในการที่จะไปแก้ไขพอร์ตของเดิมที่มีอยู่ก็ได้อย่างเงี้ยนะอย่างที่บอกในต้นคลิปว่า เซตเนี่ยมันลากเราขึ้นมาที่จุดที่มันทิ้ง ทิ้งเราไว้รอบที่แล้วถูกไหม พันสองร้อยยี่สิบ พันสองร้อยสามสิบ ประมาณนี้ นะครับซึ่งถ้ามันยังไม่ข้ามหรือถ้ามันข้ามได้มันก็จะเป็นผลบวกต่อภาพรวมนะโมเมนตัมมันก็คงจะดีวันนี้ก็คงตอบไม่ได้นะครับแต่ในเชิงของวิเคราะห์ก็สามารถคาดการณ์ได้ว่ามันจะเป็นยังไงตามหลักความรู้ของแต่ละคนนะฮะเอาหุ้นปตท.มาสกิดแล้วมาเล่าเป็นไอเดียเล็กๆนะครับลองไปดูเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้กลับมาพบกันเบาๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจผมจะกลับมา เล่าให้ทุกคนได้รับชมเช่นเคยครับวันนี้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ